สวัสดีครับ ดินพิชรประพลที่ YouTube ช่อง indy ON AIR กับการดูซีรีส์วายเรื่องที่ สอง ในชีวิตนิทานพันดาวนะครับ คุณผู้ชมดู อี พี ห้า แล้วรู้สึกยังไงมาคุยกันใต้คลิปนะครับ ส่วนตัวดินเนี่ยโอ้ประทับใจมาก โดยเฉพาะคนที่โดดเด้งขึ้นมาเลยใน อี พี นี้นะครับ ก็คือตัวละครตุลแสดงโดยน้องไว้นะครับ โอ้แสดงดีแบบโคตรธรรมชาติเลย ดินเชื่อในความสนิทของทั้งคู่ แล้วครูเธียรเนี่ยโคตรโชคดีเลยนะครับ ที่มีเพื่อนแบบตุลรู้สึกเหมือนดินไหมครับ เป็นตอนที่ดินรู้สึกว่าจากคลิปก่อนที่ดินบอกว่าเออซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ดินดูแล้วประทับใจที่เขาก้าวข้ามเรื่องเพศ คือเวลาจะพูดถึงอ่ะอย่าง หมอน้ำนะครับ พูดถึงหรือแซวหัวหน้าภูเนี่ยไม่ได้มีแบบชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ ไม่ได้มีการแซะไม่ได้มีการอะไรอย่างเงี้ย เออดินชอบดินรู้สึกว่าเออมันดีแต่พอมา อี พี นี้เนี่ย มันกลับมีคำว่าเกย์เกิดขึ้น แต่ดินก็รู้สึกว่าซีรีส์เขาถ่ายทอดออกมาได้แบบโคตรดีเหมือนกันมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่รู้สึกว่าก็แล้วไงเกย์แล้วยังไง มันก็คือความชอบคนคนหนึ่งกับคนคนหนึ่งก็แค่นั้นเอง ถ่ายทอดออกมาโดยโดยตัวละครตุลได้แบบดีมากอ่ะไม่ได้เจอกันนานแล้วตุลก็รักเพื่อนมากนะ พอ ครูเธียรลงมาทำธุระอ่ะมาเข้าร้านเน็ตใช่ไหมมาดูการทำว่าวตุลนี่รีบมาเลย มาถึงก็กอดกันสักหน่อยอ่ะอยู่ด้วยกันวันหนึ่งครูเธียรเนี่ยเล่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมันมีการไต่แบบนี้ไต่ระดับ อ่าซึ่งเพื่อนเนี่ยรู้ทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามันก็อยากรู้มากกว่านั้นเราอะเออชีวิตบนดอยเนี่ยการเป็นครูเนี่ยโอ้ ไฟไม่มีครับพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บเหมือนบ้านมึงไฟดับอย่างนั้นเลย ยุงก็กัดอาหารมาตอนแรกก็แบบต้องฝืนๆกินน่ะ ไปเข้าห้องน้ำถือตะเกียง เจอตุ๊กแกไปอีก เล่าแบบหัวเราะยิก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 อันนี้คือครูเธียรแต่ถ้าดูหน้าของตุลคือก็ก็ฟังแล้วคือยังไงวะตุลก็เลยบอกคือถ้ามันลำบากขนาดเนี้ยแล้วมึงจะอยู่ไปทำไมวะ คือครูเธียรไม่ได้ตอบทันทีนะเหมือนเขาก็คิดไปแป๊บนึง ก็ชีวิตปกติเราคงไม่ได้มาเจออะไรแบบนี้เออมันก็ก็เป็นอะไรใหม่ๆมั้ง ตุลก็เลยบอกว่าแล้วเพื่ออะไรอ่ะตอนแรกนี่คิดว่าครูเธียรเนี่ยจะตอบไปว่าอ๋อเด็กๆอะไรอย่างนี้แต่ <laughs> ไม่ใช่คือหาอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ เห็นว่าเขาเขามีอะไรมากกว่านั้นที่จะตอบว่าเด็กๆเลยทีเดียว อ่ะ ก็ ก็น่าจะหาอะไรใหม่ๆในชีวิตตุลก็สวนเลยว่าไม่จริงไม่จริงเลย ไม่จริงคือถ้าเกิดมึงจะมาแค่เนี้ย ป่านนี้มึงกลับบ้านไปละในความหมายของตุลนี่เขาจะว่าเพื่อนเขาเนี่ย มันเนี่ย ครูเธียรเนี่ย คงไม่อยู่แบบนี้ คงไม่ยอมใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ อืมคือถ้ามาแค่นั้นเขากลับไปแล้วนี่มันอยู่มากี่เดือนแล้วอ่ะ เออมันคืออะไรกันวะก็เลยมาเฉลยต่อที่ร้านเหล้านะก็มีการนั่งคุยกัน เออคือถ้ามึงจะมาแค่แบบทดสอบการใช้ชีวิตมาถ่ายรูปลง Facebook อันนี้กูเข้าใจแต่คือชีวิตมึงอ่ะมึงมีทุกอย่าง ชีวิตอย่าลืมนะสองคนนี้บ้านรวยมากบ้านรวยจริงๆมีทุกอย่างเลยอ่ะพร้อมสบาย มึงอยู่ได้ไปเรื่อยๆเหรอวะที่แบบไม่มีเน็ต ไฟก็ไม่มี มันเหมือนการดีเบตกันเนอะคุณผู้ชมรู้สึกไหมมันเหมือนกันดีเบตสองคนนี้ครูเธียรก็พยายามจะให้เหตุผลในมุมที่เขาก็ไปสัมผัสมาแล้วแล้วเขาก็บอกว่า ได้ดิมันก็มีคนอื่นอยู่ได้ คนที่พร้อมจะเสียสละคนที่มีอุดมการณ์ไงมึง มันยังมีอยู่ด้วยเหรอวะตุลก็ถามมันมีอยู่ด้วยเหรอวะ เธียรก็เลยบอกว่าอย่างน้อยก็คนหนึ่งที่กูรู้จัก ใครวะเออไอคนนั้นแหละ นี่แหละคือสิ่งที่มันทำให้เพื่อนกูเนี่ยครูเธียรเนี่ย happy ไอคนนั้นแหละมันไม่ใช่อาชีพของมึง มันไม่ใช่ผาปันดาวแต่มันคือคนนั้นที่ทำให้มึง happy อ่ะแล้วก็มาถึงจุด peak นะครับจุด peak ที่ ดินว่าดินว่าสิ่งที่ตุลพูดมันไปจี้ใจครูเธียรมันมันตรงมันจริงเพียงแต่ว่าครูเธียรเนี่ย อาจจะสับสนอยู่ ครูเธียรก็กว่าจะยอมพูดก็ ก็ มึงจะว่าไงวะถ้าเกิดกูจะบอกว่ากูชอบผู้ชาย นี่คือ react ของตุลนะครับ ก็เรื่องของมึงดิ เฮ้ยครูเธียรถึงกับตกใจเลยแค่นี้เลยเหรอ เมื่อแล้วมึงคาดหวังว่ากูจะต้องรู้สึกยังไงวะ เออ มึงมึงมึงก็คิดว่ามึงน่าจะตกใจมากกว่านี้แต่ตุลบอกว่าคือมันคือเรื่องของมึงมันก็แค่ว่ามึงรู้จักตัวมึงมากขึ้นก็ดีคือมึงรู้จักตัวเองมากขึ้นแค่นั้นเลยยังไงกูก็แบบเพื่อนมึงอะ เหมือนกันเขายกตัวอย่างนะมึงชอบหมากูชอบแมว มันก็คือความชอบ โอ้โหคือฟังแล้วแบบเฮ้ยจริงว่ะเนี่ยอย่างที่ดินบอก คือแม้ว่าอย่างคลิปก่อนดินบอกว่าเออเขาก้าวข้ามคำว่าเพศแต่คลิปนี้มีคำว่าเกย์ใช่ไหมแต่เนี่ยเขากำลังจะบอกว่ามันคือความชอบก็แล้วยังไงอะ ชอบหมาก็คือชอบชอบแมวคือชอบชอบปลาคือชอบมันก็คือความว่าชอบมันก็คือความชอบของมึงก็แค่นั้นแต่ครูเธียรก็พยายามบอกว่ามันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันยังไงวะ มันไม่เหมือนกันคือเนี่ยมันก็มันก็มีการดินว่าดินว่าสิ่งที่ตุลพูดอะมันมันเนี่ยมันไปจี้เขามันคือความจริงที่ไปจี้เขา เออ ตุลก็เลยบอกว่าเอางี้คือมันจะต้องแยกมันต้องแยกระหว่างว่าโอเคเป็นเกย์ก็เรื่องนึงหรือมึงชอบเขาก็เรื่องนึงแต่ครูเธียรบอกว่ามันคือเรื่องเดียวกันโอเคตุลก็เลยสรุปว่าถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันก็แบบว่าโอเคมึงเนี่ย เป็นเกย์สองก็คือมึง ชอบเขา มึงชอบผู้ชายก็คือเป็นเกย์จบ ก็แค่นั้นเลย ในเมื่อครูเธียรบอกมันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ครูเธียรเขาสับสนก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาแค่รู้สึกดี หรือว่าตัวเขาเองหรือ ครูทอฝันหรือ กูเป็นเกย์ เออก็ไม่รู้แต่ตุลบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้ามึงรู้สึกมันมาจากตรงนี้ไม่ใช่มาจากหัวใจของใครไม่ใช่มาจากหัวใจของครูทอฝันที่มึงเปลี่ยนกับเขามา ถึงว่าตุลเขาดึงความ ให้ความชัดเจน ในสถานะของเพื่อนที่เขากำลังสับสนอยู่ อืม แล้วก็ทิ้งท้ายแบบ ให้ ยิ้มนะว่า ไปเยี่ยวไปเยี่ยวเขินเนาะเขินพ่อ นะอ่ะก็มีความชัดเจนในส่วนนี้ซึ่งนินชอบนะใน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 บทสนทนาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าบอกแบบสั้นๆคำเดียวเลยว่าเออดินชอบตรงที่เขาบอกว่ามันคือความชอบ แค่นั้น มันคือความชอบมึงมึงจะเป็นอะไรคือกูก็โอเคอ่ะ มึงก็เป็นคนเหมือนกันนี่คือเพื่อนอันนี้คือถ้าถ้าสมมติว่าอ่ะไม่ไม่พูดตัวละครพูดถึงชีวิตจริงนะ ก็จะเป็นอะไรก็เป็น เราคือคนเหมือนกัน ชอบเราก็มีสิทธิ์ชอบได้หมดอ่ะ เออแค่นั้นดิรู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทน เป็นตัวสะท้อนได้ดีซึ่งก็ควรมีแบบนี้คือในในความเป็นจริงในสังคมก็ควรแบบนี้ หรือไม่ก็ก้าวข้ามไปเลยไม่ต้องมาสนใจเลยว่าคือจะต้องเพศอะไรจะต้องมานั่งบอกอะไรเงี้ยเออซึ่งนี่รู้สึกว่าสุดยอดเยี่ยมมากๆครับอ่ะมาที่หัวหน้าภูกันบ้างนะครับซึ่งก็เป็นตอนที่เราได้เห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของหัวหน้าภูเองนะครับหลังจากที่ได้ฟังหมอน้ำก็ในวงสนทนานั่นแหละที่มีการแซวกันนะครับหมอน้ำก็ได้บอกสิ่งที่ครูเธียรเนี่ยเขารู้สึกก็ได้บอกไป เพราะฉะนั้นตอนที่ไปรับครูเธียรนะครับแล้วขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นเขานั่นแหละแต่เขาก็ไปนึกถึงคำพูดของหมอน้ำเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยน นะไม่ได้ต่อว่าอะไร ไม่ชวนเพื่อนมาล่ะกินข้าวยังเอาใจโดยการพาไปเที่ยวด้วยตอนไปเที่ยวนี่หลายคนน่าจะ โอ้น่าจะเขินน่าจะยิ้มกันนะก็เป็นฉากที่แบ่งกล้วยแบ่งกล้วยข้าวเหนียวก็เคยแบ่งนะก่อนอันนี้ แบ่งกล้วยแล้วก็ตัวครูเธียรเองนี่ว่าเขามีความอ่อนอ่อนโยนลงแบบเยอะๆเลยอะน่าทนุถนอมน่าเอ็นดูไม่รู้บอกไม่ถูกแล้วพยายามจะ พยายามจะบอกให้หัวหน้า เป็นหัวหน้าในอีกมุมที่ คือเขาไม่อยากให้ทำหน้าเก๊กตลอดเวลาไม่ต้องเป็นหัวหน้าตลอดเวลาก็ได้อะนี่คือมุมที่แบบ ครูเธียรบุพูดเวลาพูดเหมือนเด็กพูดเลยอะเออความรู้สึกนะเหมือนเด็กพูด ไม่ได้หรอแบบนี้ไม่ได้หรอ ไม่ทำหน้าอย่างนี้ไม่ได้หรอไม่นั่นไม่นี่ไม่ได้หรอส่วนหัวหน้าเขาก็พยายามจะปรับนะคุณยิ้มให้แฟนยิ้มให้คนที่ชอบยิ้มยังไงหรอ พยายามจะให้ยิ้มอะนะ ถึงว่าไม่มีแฟนเพราะว่าหัวหน้าภูก็ทำแบบนี้ มีการถ่ายรูปครับถ่ายรูปแล้วก็ดูรูปของ ครูเธียรเนี่ยรูปเนี้ยที่หัวหน้าภูแอบถ่ายนั่นไงเนี่ยยิ้มแบบเนี้ยทำไมยิ้มได้ เอ่อเธียรก็จะขอดูรูปเนาะแต่ว่าหัวหน้าภูรีบเก็บเลย เออคือเขาก็ยังมีความเป็นเป็นเขาอยู่เพราะมันคือเขา แต่แต่เขาก็ซอฟลงเยอะเนาะเออมีการมีทรงมีแซวแอบเหินนิดๆไอตอนไปกินกาแฟนะก็แซวเรื่องความเข้มอ่า แต่จุดที่ว่ามัน peak มากและยิ่งทำให้เราสัมผัสและเข้าถึงความเป็นครูเธียร กับหัวหน้าภูในแง่ของความรู้สึกมากยิ่งขึ้นคือตอนที่ หลังจากที่เขาโอเคก็ได้ไป เที่ยวเล่นกันแล้วกลับมาส่งที่บ้านน่ะ คือต่างคนต่างอยากพูดแล้วอะคือฝั่งของ หัวหน้าภูก็ฟังจากหมอน้ำมาว่าคือเราอายุสามสิบแล้วจะแทงกักทำไมอยู่นั่นน่ะ ส่วนตัวของ ตัวของใครอ่ะอ้าวดินจะสตันทำไมเนี่ยส่วนตัวของครูเธียร ก็ฟังมาจากตุลนะครับที่ก็บอกว่าวัยรุ่นอย่างเราอ่ะก็ได้กล้าเสีย เออก็คือมึงควรจะแบบบอกเขาไปซึ่งต่างคนต่างอยากจะพูดอ่ะแต่มันก็ ก็ไม่รู้ทำไมแต่การที่ไม่พูดออกมาบางทีคือมันส่งออกมาด้วยสายตาที่จากจาก อี พี ก่อนนะที่เราเห็นเขาก็ยิ้มประมาณนึงอันนี้คือมันยิ่งแบบ ยิ่งชัดมากกว่าเดิมแล้ว คือดินว่าเขาไม่อยากกลับอ่ะ ไม่อยากกลับคือมาส่งแล้วก็โอเค เออขึ้นขึ้นบ้านไปก่อนนะอะไรเงี้ยแต่ ครูเธียรก็ หัวหน้าก็จะเรียกแหละก็เรียกครูเธียรหันหลังกลับมาคือมันมันมีความรู้สึกที่ ไม่พูดแต่มันก็ส่งออกมาว่าเฮ้ยฉัน happy คุณ happy ฉันมีความสุขคุณมีความสุขเหมือนฉันมีอะไรอยากจะพูดแต่ก็ มันก็ยังไม่พูดอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งมันจะพูดออกมาเองแหละถึงเวลาหนึ่งมันจะพูดออกมา เออแต่ตอนนี้คือโอเคทั้งคู่ happy ได้มีความรู้สึกที่ดีแล้วดินว่าตอนนี้มันจูนจูนเข้าหากันได้แบบดีโคตรแล้วนะครับอ่ะตัดไปเลยขอข้าม คือในรายละเอียดถ้าส่วนไหนตกหล่นไปคุณผู้ชมมาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับขอข้ามไปตอนที่ว่าทำว่าวเออเออมีจุดหนึ่งที่ช่างยอดเขาพูดอะตอนไปทำว่าวอะแล้วเขาขนไม้ไผ่มาแล้วมองไปที่ครูเธียรอยู่กับเด็กๆอะ ซึ่งเขาก็บอกว่ารู้สึกใจหายคือมันไม่กี่วันเขาจะต้องกลับแล้วพยายามบอกให้หัวหน้าไปบอกครูเธียรได้ไหมแต่หัวหน้าภูบอกว่ามันไม่ได้หรอกคือตัวเขาเนี่ยอายุก็ยังไม่ได้เยอะเรียนยังไม่จบเลย อืมอนาคตเขายังอีกไกลเขาก็บอกอย่างนี้นะ ก็ใจหายเพราะว่าเด็กๆก็รักไปแล้วคือตอนที่ฟังอ่ะเฮ้ย คุณผู้ชมเป็นไหมนินรู้สึกใจหายเหมือนกันรู้สึกแบบ ขนลุก <laughs> รู้สึกว่า เออว่ะเราเองก็ผูกพันไปกับความเป็นตัวละครด้วยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดครูเธียรไม่อยู่หรือว่าครูเธียรต้อง กลับไปอะไรเงี้ย คือถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราคงแบบ ใจหายจริงว่ะอย่างที่เขาบอกว่าใครๆก็รัก ตอนที่นั่งคุยกันอะใครๆก็รักครูเธียรไปแล้วครูเธียรเข้าอยู่ในใจของทุกคนได้เว้ยแบบโคตรดีใจแทน ครูเธียรเลยครับความสุขที่มีนะครับอาจก็ทำว่าวให้กันหัวหน้าก็ทำว่าวให้ครูเธียรก็ไปเล่นกันเออเห็นแล้วอยากเล่นว่าวเลยรู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้เล่นมานานละนานมากจริงคุณผู้ชมอยากไปเล่นว่าวมาก แล้วก็ เล่นเล่นอยู่คือมัน happy เป็น feel แบบดีอะ feel good ดีมากๆเลยอะจู่ๆครูเธียรคือแบบล้มลงมาเลยอะ หัวหน้าภูตกใจมากเรียกหมอคือ มันเดี๋ยวรู้สึกว่า แม่งบางทีเรา เราแบบ เราไม่รู้เลยว่า วินาทีต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นหรือคนที่อยู่รอบข้างเราเขาจะยังไงคือเนี่ยวินาทีนี้เรายังคุยกันได้ดูกันวินาทีต่อไปล่ะอาจจะไม่มีดินอาจจะไม่มีคุณอาจจะไม่มีเหมือนกันอันเนี้ยความรู้สึกแบบโหแบบ เรากำลังแฮปปี้อยู่ๆมาแบบเนี้ย น้ำตาไหลเลยตอนที่ดูอะ ตอนนี้ด้วยนิดนึง มันเหมือนดึงอารมณ์เราโคตรๆเลยนะซีรีส์เรื่องนี้อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับหนึ่งก็คือทาง พ่อเลี้ยงนะครับซึ่ง ก็ชัดเจนว่าลูกน้องเขายังตามมาจัดการครูเธียรอยู่นะครับสองความรู้สึกสองคนนี้เขาจะไปบอกกันตอนไหน นะครับแต่ว่าครูเธียรเนี่ยปลอดภัยแน่ๆล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราติดตามด้วยกันมาคือ ใครที่ขับรถชนครูทอฝันนะครับเพราะอย่างตอนนู้นเนี่ยนิงก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็น กลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปเดิมพันแข่งรถหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นใครอ่ะครูเธียรเอง หรือเปล่า เออแต่บางคนก็บอกว่าเป็นเป็นสอง ที่คนเป็นแฟนกันนะที่เป็นเพื่อนของครูเธียรหรือเปล่านะครับแต่ว่าในภาพที่เราเกือบจะได้เห็นละคือ อ๋อตอนแรกคิดว่าครูเธียรเขาลงมาที่ว่าจะไปแข่งรถกันนะเขาล้มฟุบไปเพราะว่าเจ็บหัวใจ แต่เปล่า ลงไปนั่งได้แต่เจ็บตุลพยายามห้ามนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครูเธียรก็ยังมีฉากที่ว่าเดินลงไปที่รถแล้วก็จะไปแข่งป๊อตหรอสุดท้ายคือก็จะไปแข่งกันแล้วมันตัดไปเพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้รู้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันไปเพราะฉะนั้นดู นิทานพันดาวไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม <sighs> รู้สึกดีครับรู้สึกดีรู้สึกดีละนะครับติดตามไปด้วยกันคุณผู้ชมอยากพูดถึงฉากไหนอยากเจาะฉากไหนก็มาคุยกันใต้คลิป โคตรประทับใจในความเป็นเพื่อน ของทั้งสองคู่ก็ ครูเธียรตุล หัวหน้าภูหมอน้ำ นะครับ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะครับถ้าชอบก็ชวนติดตามที่ช่องพัชรประพลด้วย วันนี้สวัสดีครับ